ชาวต่างชาติ สนุกมากครับสนุกมากครับแบบโอ้โห นะ เรียบร้อย ชาวต่างชาติชอบมากนะครับทุกคน ที่เคยเห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับทุกคน ตอนประมาณสี่โมงเกือบจะห้าโมงนะครับทุกคน ชาวต่างชาติคึกคักมากเลยนะครับทุกคนโอ้โห บอกเลยเลยโน่ กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคนเนาะ วันนี้ก็พบพอกับซอง Bai.kpg เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง วันนี้วันที่สิบสองเดือนสี่เนาะทุกคนตอนนี้ Bai.kpg อยู่ ศาลาแดงเนาะมาเล่นสงกรานต์อยู่ สีลมเนาะทุกคนถนนสีลม มากับ บาวบ๊อบบี้อะสบายดีกองด้วย
สวัสดีครับ
มาเล่นมาเล่นใช้หนึ่ง
สีลมสีลม
สีลมเคยมาหรือเปล่า
แมนแมน บ่เคยมาจากเทื่อบ่เคยมาจากเทื่อ
คิดว่าม่วนอยู่ป่ะ
ม่วนอยู่ม่วนอยู่ไปแต่ม่วนอยู่
คนหลายอยู่เนาะ
หลายมีแต่ฝรั่ง
ไป เอาจะยางไปใจ ยางไปถนนสีลมเนาะ
อ่ะโอเคโอเคไปไป
ไป โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยว Bai.kpg ให้เบิ่ง นี่เนาะ สดๆร้อนๆเลยครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมง สี่โมงครึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยว Bai.kpg พาทุกคนอย่าง เวลาสี่โมง เป็นวันแรกนะครับทุกคนที่ทางถนนสีลมเปิดให้เล่นน้ำนะครับทุกคน เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วก็สิบสามสิบสี่สามมื้อนะครับทุกคน นะฮะ นี่ ทีนี้จะตามริมถนนก็จะขายปืน เดี๋ยวเราจะไปลุยน้ำนะทุกคน ไปบ๊อบ
ไป
ลุยน้ำกันนะครับทุกคนปีนี้บอกเลยว่าอลังการสุดๆกว่าทุกๆปีแน่นอน นะฮะ เบิ้ง นี่ นี่น่าจะเป็นจุดคัดกรองนะครับทุกคนที่แบบ คนที่เข้างานนะครับ เปียกแน่นอนครับไปเลย ไปบ๊อบหาทางลงปะ โอ้โหคนเยอะจริงๆนะทุกคน คือคนกำลังลั่งไหลเข้ามาเนี่ยนะทุกคน นี่ คือไปจุดนี้นะทุกคน คนเยอะมาก พรุ่งนี้แน่นกว่านี้แน่นอนนะครับทุกคน ชาวต่างชาติชอบมากนะครับทุกคน ที่เคยเห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับทุกคน เริ่มแล้วนะสีลมพอได้เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ แยกศาลาแดงแล้วก็ตรงนี้ นะครับทุกคน จุดจี้ก็เริ่มล้น สะพาน นะครับ สีลม คนเริ่มคึกคักแล้วนะทุกคนเริ่มแบบ แมนสีลม ถนนสีลม อยู่ บี ที เอส ศาลาแดง นี่คนเยอะจริงๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเล่น ลงไปเล่นข้างล่างน้ำกันนะทุกคน อาจจะไม่ได้เล่นเต็มที่เพราะว่า Bai.kpg ก็ จะอัปเดตหรือว่าถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง นะครับ พอใดที่มาวันนี้ก็เห็น Bai.kpg ก็ ทักทายสบายดีได้เด้อทุกคน ทัก Bai.kpg นำได้ นี่ บอกเลยว่าเมืองไทย จัดใหญ่อลังการทุกปีนะครับแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า คึกคักกว่าทุกๆปีนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนสะพานอยู่นะครับทุกคน โอเคนะทุกคนไปบ๊อบ ลงไปครับ บ๊อบปะ เอาให้ทุกคนเบิ่งจุดนี้นะครับทุกคน โอ้โหแน่นมากเลยนะครับ นี่ คือตอนนี้เขาปิด แค่สองเลนนะครับทุกคนให้ นักท่องเที่ยวเลยว่าที่ เขามาเล่นสงกรานต์กับปิดแค่สองเลนให้ทุกคนเล่นนะทุกคน เป็นอะไรกัน ครับ โอ้โหบอกเลยว่า วันแรกก็คือคักแล้วนะครับทุกคน เล่นกันสนั่นแล้ว นะครับ เล่นกันซ้ำๆแล้ว นี่คือวันแรกนะครับทุกคน ฮะ
เดินไปใช่
เรียนยัง
เดินไปใช่
ชื่อ
เดินไปใช่เดินไป
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินเล่นไปเล่นเลย เออ นี่เนาะเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่ง นะครับอันนี้คือตอนนี้ ซีโร่ เล่นกันซ้ำแล้วไปไปครับ เป็นยางไว้จ้ะยาง โอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปพี่พาทุกคนเดิน เชิญให้เขาสีดน้ำ บ่เปียกดอก เอ๊แล้วก็ทุกคนนี่ภาพบรรยากาศตอนประมาณสี่โมงเกือบจะห้าโมงนะครับทุกคน สาวต่างชาติคึกคักมากเลยนะครับทุกคนโอ้โห บอกเลยเลยนู่นนี่คือสาวต่างชาตินะครับทุกคน โอ้ สงกรานต์น้ำ ครับ คนไทยน่ารักมากครับ ได้บ๊อบ นี่ ถุงกันน้ำ นี่เอาไปนี่ ครับ เอาไปสะพายเลยนะครับ
แก้ได้ไหมครับ แก้ได้ปะ
แปดสิบบาท ตอนนี้ก็บอมก็กำลังซื้ออุปกรณ์ใส่โทรศัพท์หรือกันน้ำนะครับทุกคน กะว่าจะเล่นให้มันเต็มที่ นะครับ โอ้โห พอดีพอดีนะครับทุกคนแบบว่า มันบ่แดด ฮะ
เอา
ยังก็
เอามาพื้นเตียงดาว
โอเคแล้วก็ตอนนี้เราก็มาแบบ ยาง ยามถนนสีลมนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ก็คนก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้รถบัส สาว ฮะ เรียบร้อย โอ้ ถือปืนมาสีน้ำ ซื้อไหมร้อยหนึ่ง ฮะ ร้านที่เราเมาเลยเด้อ สาว สาวต่างชาติ สนุกมากครับสนุกมากครับแบบโอ้โห ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ คัดกรองนะครับทุกคนแต่ว่าใครที่ถืออาวุธอะไรนะซึ่งแบบ ประเทศไทยแบบ ก็คือแบบว่ามาตรการแบบค่อนข้างจะเคร่งครัดเลยนะครับทุกคนแบบว่าคัดกรองแบบ เพื่อมาให้คนที่ถืออาวุธหรือว่า เข้าไปได้นะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากเลยนะครับ ก็แต่จะมีเครื่องที่สแกนนะครับทุกคน เดี๋ยวเขาพาพี่น้องเขาเดิน อันนี้เขาก็เดิน ตามถนนสีลม อาจจะไม่ได้ริมน้ำนะทุกคนเพราะว่า สละดิ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ทุกคนนะครับ รับชมจากจังหวัดไหนก็ฝากคอมเมนต์บอก Bai.kpg ด้วยนะครับหรือว่ามาวันนี้ใครที่มาวันนี้ก็ คอมเมนต์บอก Bai.kpg ด้วยนะครับ สนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปคลิปที่ให้ดูอีกฟังหนึ่งนะครับ นี่ฟังมัน สาวๆอาจจะเป็นคนจีนนะครับ สาวขายน้ำ ครับ